สวัสดีจ้า มาพบพ้อกันคือเก่าเด้อจ้าเด้อ พ้อกันมื้อนี้ก็สิมีแนวทางมาฝากหลายๆ แนวทาง 10 กว่าแนวทางเลยจ้า มาเบิ่งแนวทางแรกก็คือของขุนศึกเด้อจ้า ขุนศึกพักหลังๆ นี่เพิ่นลงล่างมาสามงวดสี่งวดแล้วจ้า งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะจ้าเนาะ ให้เด่น 3 กับ 6 เพิ่นจับคู่ให้ 32 39 62 69 ก่อนหน้านี้วันที่ 1 เดือน 7 1 กรกฎาคม 67 เพิ่นให้ 7 กับ 9 ก็ออก 89 ล่าง วันที่ 16 กรกฎาคม เพิ่นให้เด่น 2 กับ 7 ก็ออก 21 ล่าง วันที่ 1 สิงหา เพิ่นให้ 6 กับ 3 ก็ออก 46 ล่าง วันที่ 16 สิงหา เพิ่นให้เด่น 1 กับ 2 ก็ออก 28 ล่าง ปกติขุนศึกเพิ่นสิเด่นบนเนี่ยจ้า เพิ่นเคยถูกติดต่อกัน 10 กว่างวดของขุนศึกเฉพาะบน ลงล่างก็บ่หลาย อันนี้เป็นลงล่างติดต่อกันสี่งวดติด งวดนี้มาลุ้นกันเลยจ้า 3 กับ 6 จะขึ้นบนหรือลงล่าง แคปหน้าจอไว้เลยจ้า มาเบิ่งอีกแนวทางหนึ่งจ้า ที่เข้าดีเฉพาะล่าง เจ๋งล่าง เป็นหวยซองเด้อจ้าเด้อ เพิ่นก็ให้เดินดีมาต่อเนื่องเลยจ้า วันที่ 16 กรกฎาให้ 2 ออก 21 1 สิงหาให้ 6 ออก 46 ล่าง 16 สิงหางวดล่าสุดให้ 8 ออก 28 งวดวันที่ 1 กันยาให้ 7 เด้อจ้า 7 ล่าง จับคู่ให้ก็มี 75 70 แคปหน้าจอเลยจ้า มาเบิ่งอีกแนวทางที่เข้าดีจ้า เลขลับกองฉลาก งวดวันที่ 1 สิงหา เพิ่นให้ 209 สองตัวให้ 41 ออกบน 041 เด้อจ้า ล่างเพิ่นออก 46 มาที่ 41 งวดวันที่ 16 สิงหา เพิ่นให้สามตัว 917 ล่าง 82 มาที่ 28 ล่างเด้อจ้า เลขเพิ่นไปได้ทั้งบนทั้งล่าง เลขก็มาสองชุด เข้า ถือว่าบ่หลายนะจ๊ะเนาะ งวดวันที่ 1 กันยามาแล้วนะจ๊ะ สามตัวเพิ่นให้ 3031 สองตัวให้ 92 มักชอบตัวใดก็พิจารณาเอาเด้อจ้าเด้อ มีเลขตัวใดในใจคือของเพิ่นบ่ แคปหน้าจอไว้พิจารณาจ้า เลขเพิ่นมาแล้วจ้า ต่อไปก็ไปเบิ่งอีกแนวทางหนึ่งจ้า ทีเด็ดงวดที่แล้วเพิ่นให้เด่น 6 กับ 1 จับคู่ให้ 60 62 63 01 21 31 จับคู่บ่เข้าเด้อจ้า แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นมา 6 คือ 67 จ้า ทีเด็ดงวดวันที่ 1 กันยา เพิ่นให้เด่น 1 กับ 2 เด้อจ้า จับคู่ให้เพิ่นก็ให้ 16 17 19 2 ก็ 26 27 29 พิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เลขสามตัวก็มี 816 817 819 เลขเด่นเพิ่นเข้าเด้อจ้า มาเบิ่งอีกแนวทางหนึ่งจ้า ฝันเป็นจริงของแอดมุก มาเบิ่งย้อนหลังกันก่อนจ้า งวดวันที่ 1 สิงหา เพิ่นให้เด่น 7 5 4 3 หวยก็ออก เพิ่นจับคู่เข้าเลยจ้า เด่น 4 คือ 46 หวยก็ออกล่าง 46 งวดวันที่ 16 สิงหา เด่น 1 2 4 9 เพิ่นก็จับคู่ มีถ้าเด่น 2 ก็มี 25 28 ผลปรากฏว่าล่างออก 28 จ้า งวดวันที่ 1 กันยา มีเด่น 4 0 5 7 เพิ่นก็จับคู่ให้เด้อจ้า 4 มี 42 47 0 มี 00 05 5 มี 52 59 7 มี 71 74 แล้วแต่ชอบเด้อจ้าเด้อ เลขเด่นเพิ่นมีสี่โต จับคู่เข้าเลยจ้า สองงวดติด งวดนี้เป็นงวดที่ 3 จะมาไหม แคปหน้าจอไว้เลยจ้า มาเบิ่งอีกแนวทางหนึ่งที่เข้าต่อเนื่องจ้า วันที่ 16 สิงหา ให้สามตัว 268 651 876 สองตัวมี 24 26 28 61 64 65 83 86 87 10 13 14 เลขสองตัวเพิ่นก็มีหลายชุดนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าเลขเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยจ้า มาเบิ่งงวดวันที่ 1 กันยาเลยจ้า สามตัวสิแตกคือเก่าบ่ สามตัวมี 562 690 237 สองตัวมี 52 54 56 60 64 69 21 23 27 01 05 06 แคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อจ้าเด้อ งวดที่แล้วเพิ่นแตกสามตัวบนและสองตัวล่าง งวดนี้เพิ่นสิเข้าบ่ เก็บไว้พิจารณาก่อนเด้อจ้าเด้อ อีกแนวทางหนึ่งจ้า เด่นสามตัว เด่นบนสามตัว งวดที่แล้วมี 569 หวยออก 867 งวดนี้มามี 024 เด่นบนเด้อจ้าเด้อ เด่นมาหลายงวด เจ็ดงวดแปดงวดแล้วจ้ะ ติดบนมี 024 แคปหน้าจอไว้พิจารณาเลยจ้า มาเบิ่งอีกแนวทางหนึ่ง ลาภผลพูนทวี เด่น 5 8 9 จับคู่ให้เพิ่นก็จับ 52 54 57 8 ก็มี 82 84 87 9 ก็มี 92 94 97 แคปหน้าจอแล้ว มาขยายเบิ่งจ้า ตัวเลขมันตัวน้อย คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า